เมื่อวันที่ 19 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดชัยนาท จัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร ภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินตามนโยบายรัฐบาลจังหวัดชัยนาท พ.ศ. 2565 โดยเป็นการดำเนินงานตามแผนงานบูรณาการพัฒนาและส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก ให้กับสมาชิกกลุ่มเกษตรกรเขาขยายพัฒนา เพื่อส่งเสริมการรวมกลุ่มด้วยวิธีการสหกรณ์ให้กับกลุ่มเกษตรกรเขาขยายพัฒนา ส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดในรูปแบบเศรษฐกิจชุมชน ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำอย่างยั่งยืน สำหรับโครงการดังกล่าว ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับการถ่ายทอดประสบการณ์จากส่วนราชการและภาคเอกชน อาทิ วิธีการบำรุงดินด้วยการหมักดิน การทำเกษตรผสมผสาน การแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาในการประกอบอาชีพ และการทำบัญชีครัวเรือนเป็นต้น